สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกันย์คนลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะคะดาวพุธเป็นดาวตัวตนของเขาอยู่ในเรือนสหัชชะเป็นช่วงที่เราไปนู่นไปนี่เยอะออกนอกสถานที่ออกนอกบ้านบ่อยอาจจะต้องมี connection ที่จะต้องไปติดต่อหรืออาจจะทำงานเนี่ยนะคะแล้วก็ เป็นลักษณะงานที่จะต้องเดินทางบ่อย หรืออาจจะเป็นงานที่เป็นนายหน้านะคะวิ่งเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะทำในลักษณะนั้นได้ด้วยนะคะคนลัคนาราศีกันย์ก็จะเป็นช่วงที่เราวุ่นวายพอสมควรแต่ความเครียดความกดดันก็ลดลงแล้วหลังจากที่ดาวอาทิตย์ได้ย้ายออกดาวพุธได้ย้ายออกจากตัวเราไปเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ขยับไปเยอะเลยดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่ในเรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะก็อาจจะสร้างค่าใช้จ่ายทำให้เรามีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูงนะคะแต่ก็จะมีการย้ายเพราะฉะนั้นการเงินการทองของเราเนี่ยนะคะถ้าจะเห็นได้ชัดเห็นได้ดีเนี่ยนะคะก็ ตั้งแต่ ดาวอาทิตย์ย้ายจะเห็นได้ชัดมากกว่าถึงแม้ว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยนะคะมีการย้ายตั้งแต่วันที่9นะคะกระดุมพระเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนสหัชชะการเงินการทองอยู่ที่การวิ่งเต้นการออกนอกสถานที่หาเงินหาทองอยู่ที่การเดินทางอยู่ที่เพื่อนฝูงอยู่ที่การ เจรจาการติดต่อแต่เมื่อวันที่9พฤศจิกายนไปดาวศุกร์ ดาวการเงินของเราย้ายเข้าสู่ราศีธนูได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะอยู่ในเรือนพันธุการเงินค่อนข้างดีค่อนข้างมั่นคงหาเงิน รายได้ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาได้อย่างดีถึงแม้ว่าจะมีความเหนื่อยหน่อยความ เขาเรียกว่า มีความพยายามหน่อยแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยนะคะแต่มองเห็นแล้วว่าการเงินจะดีไหลลื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นหลังวันที่16นะคะ16พฤศจิกายนเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะช่วงนี้เนี่ย ไม่มีดาวมาเบียนในเรือนกระดุมพระแล้วนะคะ การเงินการทองของเจ้าชะตาจะดีขึ้นละแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเรา work มากหน่อยกระตือรือร้นมากหน่อย active มากหน่อยการเงินไหลลื่นเลยนะคะ เงินก็จะมาได้อย่างดีส่วนเรื่องการงานของเจ้าชะตาการงานก็สัมพันธ์เกี่ยวกับการเดินทางสัมพันธ์กับการเจรจา การงานเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน แต่งานเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า เริ่มดีมาตั้งแต่ เดือนที่แล้วปลายปลายเดือนแล้วนะคะก็จะเริ่มดีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับงานของเจ้าชะตา ทีนี้ สิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่จะต้องเตือนนะคะที่ต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะ ก็คือ เราอาจจะต้อง เขาเรียกว่า ระมัดระวังทำอะไรผิดพลาดนะคะระมัดระวังความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองในช่วงต้นเดือนนะคะ แต่ว่าหลังวันที่16ไปก็จะดีอย่างที่กล่าวไปเนี่ยนะคะรวมทั้งอาจจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายมากหน่อย แล้วก็ดูแลการใช้ชีวิตของเราให้อยู่ในที่พอเหมาะนะคะแล้วก็อารมณ์ เรื่องอารมณ์เรื่องความคิดเนี่ยนะคะสำคัญ คุณจะต้องมีการ balance ที่ดีหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าปัญหาอะไรเข้ามา ให้เราตั้งสติให้ดีๆแล้วก็ค่อยๆแก้ไขนะคะแล้วปัญหานั้นก็จะ ไม่เหลือบากกว่าแรงนะคะไม่ทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตนะคะเพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาอะไรเข้ามาให้ตั้งสติให้ดีๆ แล้วค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหานะคะเพราะว่าคุณมีผู้ช่วยนะคะ คุณมี คนที่จะให้คำแนะนำปรึกษาคุณได้อยู่เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่า ขอความช่วยเหลือได้ร้องขอได้นะคะ ถามผู้รู้ถามผู้เชี่ยวชาญ เราสงสัยเรื่องใดก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นและคุณก็จะได้คำตอบนะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะต้องเตือนสำหรับคนลัคนาราศีกันย์ ส่วนด้านอื่นเนี่ยนะคะก็ถือว่าโอเคก็ระวัง อย่าเดินทางมากมายเกินไปนะคะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตก็ให้อยู่ในความ balance นะคะบางทีอาจจะเป็นช่วงที่เราจะต้องไปนู่นไปนี่เยอะแล้วมันจะเหนื่อยนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย พอมันเหนื่อยเนี่ยมันก็จะทำอะไรผิดพลาดได้ง่ายตรงจุดนี้ต้องระวังนะคะตรงจุดนี้ให้ระวังแล้วก็เพื่อนฝูงที่เข้ามาใหม่นะคะหรือเพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรก็ตามช่วงนี้เนี่ยนะคะ ถ้า เกี่ยวพันกับเรื่องผลประโยชน์ เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องงานคุณต้องรอบคอบคุณต้องละเอียดนะคะเพราะว่ามันอาจจะผิดพลาดได้อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนสำหรับ การที่จะไปสัมพันธ์กับผู้คนเพื่อนฝูงมิตรสหายหรือคนที่มาร่วมค้าด้วยเนี่ยคุณต้องดูให้ละเอียดนะคะในช่วงจังหวะนี้เพราะว่ามันสามารถผิดพลาดได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วคนลัคนาราศีกันย์ก็จะมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ